วันนี้เรามาทำ ผัดผักบุ้งผัดพริกผักบุ้งกันนะคะ มาดู เดี๋ยวยัยเทืองทำให้ดู
นี่เดี๋ยวเราจ่อไปตรงกระทะนะ นี่ ใส่อะไร
อันนี้น้ำมัน
อะไรไม่บอก
ไม่ต้องบอก อ้าว อันนี้เปิดแก๊ส
อ่ะ ดูลงไป แล้วต่อไปก็เราก็จะใส่อะไรต่อไปคะ
อันเนี้ย เพื่อเพิ่มความหอมของพริกก็จะใส่กระเทียมเจียวเข้าไป ก็จะใส่กระเทียมไปเจียว
กระเทียมนะ เอาให้หอมๆเลยใช่ไหม
อันนี้เจียวกระเทียม
พอกลิ่นหอมแล้วก็ทำไงต่อคะ
เดี๋ยวรอให้มันหอมก่อน
บีบี้ด้วยเนาะ
ใส่กระเทียมเจียวไปแล้วใส่พริกแกงเนี่ยมันจะช่วยชูกลิ่นพริกแกง อันนี้ก็พริกแกง
นี่ค่ะ ใส่ไปสักครึ่งนึงเนาะ
แล้วแต่ว่าคนชอบชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ด
ใส่เยอะไปก็จะ เผ็ดมาก
ใช่
บีบี้ให้มันเท่ากันนะคะ เมนูนี้ดูร้อนแรงมาก แดงๆเลย
พริก กลัวไม่เผ็ด
เพิ่มอีกเนาะ
ก็เอาหมูลงไป
ใส่แล้วแต่ชอบทำเยอะทำน้อย
กระเด็น
กลิ่นเริ่มมาแล้ว
ง่ายๆนะทำกินนะ ทำกิน
โอ้โหเยอะมาเลย
เดี๋ยวก็หดเหลือนิด เดี๋ยวก็หดเหลือนิดเดียวแหละผักบุ้งอ่ะ
เมื่อกี้เสียงรบกวนอีกนิดนึง เสียงฟู่เลย
รอให้ผักบุ้งสลดก่อน
ก็สักกี่นาทีอะ
ก็รอมันไปดูมันไป ไฟไม่ได้ดังใจ
เปิดแรงๆเลย ก็จะมีการไอการจามหน่อย เพราะว่ามันแบบฉุนมากเผ็ด
ใส่เกลือ
หนึ่งช้อนนะ โรยให้ทั่ว ใส่อะไรอีก น้ำปลา
น้ำปลา
<coughs> ต่อไป นี่คือ
ใส่ผงนัว
ผงวิเศษ ผงวิเศษ
แล้วน้ำตาลนะ เราก็จะเอาจากของ
ที่ได้มาจากบะหมี่
อันนี้เราไม่ทิ้งนะ เราก็มาใส่
สูตรพิเศษ แบบนี้แหละจะอร่อย เข้มข้น
นะใส่ไป
สัก2ซอง
อย่าไปทิ้งนะ เสียดายมัน
แต่หมดอายุแล้วเราก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิม
มันหมดที่ไหนล่ะ นี่ก็เพ้อเจ้อ
คนทานตอนนี้เริ่มน้ำมูกจะไหลแล้ว
เห็นไหมยุบแล้วเห็นไหมผักบุ้งยุบแล้วเห็นไหม
หดตัวไปแล้ว เคล็ดลับที่จะทำอร่อยต้องมีอะไรคะ
กินข้าว <coughs> กินข้าวกับอะไรให้อร่อย กินข้าวกับครอบครัว อร่อย พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็จะอร่อย
ตอนนี้เรากลับไปดูผักบุ้งไฟเขียวของเรา เนี่ย
ความฉุนของพริกจาม จามเอา จามเอา
บอกเลย ถ้า
อร่อย
แบบฉุนมากๆนะ ไอกันทั้งบ้านเลย
น้ำมูกไหล
คนถ่ายก็เริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
อร่อย
แบบอร่อยแบบยังไงคะ คุณคนถ่ายคนทำคะ อร่อยแบบ
ไม่
จำสูตร
จำสูตรไม่ได้
โอเค ต่อไปใส่ อะไรคะ
น้ำมันหอย
โอเคจ้ะ ต้องยาวด้วย อันนี้เราซื้อมาเป็นแบบใหญ่ๆเลย <laughs> คนถ่ายตอนนี้เริ่มจะร้องไห้แล้ว
เป็นภูมิแพ้อะไรนิดนึงก็ไออะไรหน่อยนึงก็จาม
ฮะ
เนี่ยค่ะ อาหาร
ครัวสไตล์บ้านๆด้วย
บ้านๆ
บ้านๆ ใครๆก็ทำได้
อาหารบ้านๆ
ใครก็ทำได้ อันนี้คือ
นี่แหละทำกินจริงไม่แม้ก็ทำแบบนี้แหละ ง่าย
ทำไมคุณไม่ใช้ช้อนตักไปเลยทำไมต้องพิธีรีตองอะไรคะเนี่ย
ๆมันจะน่าเกลียด
แต่ปกติเห็นทำเอง
แต่มีความรู้สึกว่าไม่เค็มนะ
ไม่เค็มต้องเติมน้ำตาลอีกใช่ไหมคะ
ขอใส่ซอสหน่อย
ใส่สัก10 รอบ เค็มเลย เค็มแบบอร่อยก็มีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับอันนี้ไหมคะ ว่าแบบ
แนะนำว่า ทำแล้วกินให้หมดอย่าไปทิ้ง
เพราะ
กินไม่ได้ก็ปรุงให้มันให้ได้ อย่าไปทิ้งเพราะว่าของมันแพงผักบุ้งกำหนึ่ง15 บาทมีอยู่10 ต้น
อืม
แล้วก็ต้มผอมๆด้วย ใส่ซอสเข้าไปรสชาติโอเคแล้ว
ถ้าสมมุติว่าเราปลูกเองก็เอาสักเท่าไหร่ก็ได้ เราปลูกเอง นะ ไม่ต้องซื้อ
วันนี้ ลูกชายจะบอกว่าจะมากินข้าวด้วยให้แม่ผัด ไม่รู้ผัดเสร็จแล้วมันจะกินหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันไม่มากินก็เหลือแล้วพะยะค่ะ
เราเอาไปขาย
ขายใครอ่ะ
ทำขาย คนกินไง แล้วก็มีเชฟ
มันจะไปพิงเอ้ย
อยู่ในบ้านด้วย เขากำลังจะรอติผลงาน ใช่ไหม เชฟคนที่บอกว่า เคล็ดลับอายุยืนยาวอะ
เชฟปากหมา
<laughs> อะไรนะมันย้ำ
เชฟปากหมา ทำไม่เป็นติได้ทุกเรื่อง
<laughs> แอบวันนินทาเชฟ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวปู่ดูคลิปมันก็ได้หรอก เดี๋ยวมันดูคลิปมันก็ได้หรอก ต้มไปเรื่อยๆนะคะให้มันเปื่อยน่าจะอร่อย
อืมอร่อยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวเคี่ยวไปน้ำมันจะแห้งใช่ไหม
สูตรนี้ต้องใส่อะไรคะ
ยายจะเติมน้ำวิธีการเติมน้ำไม่ใช่เทจ้วงลงไปกลางกระทะนะเราต้องเทรอบๆกระทะแล้วน้ำอ่ะอุณหภูมิมันจะร้อน ลงไปเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเป็นแบบท็อป
เหมือนกับเราเติมน้ำร้อน
อ่า
ถ้าทำกับข้าวเติมน้ำร้อนเติม ปรุงน้ำร้อนเติมน้ำร้อนอ่ะมันจะไม่บูด
เดี๋ยวเราทำเสร็จเราจะเอาไปให้เชฟคนนั้นชิมกันค่ะ
รส
น้ำตาลทรายใส่นิดนึง
เชฟอะไรมาอีกแล้วคะ
สาระแหน่
น้ำตาล
โอเคค่ะ
น้ำตาลใส่นิดนึง ใส่ยัง
ป้อนปากเชฟเลยป้อนเชฟเลย อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
เมื่อกี้เชฟแอบมาทำอะไรคะ เชฟเขาว่าทำอะไรคะเมื่อกี้
เสือก
แต่เชฟบอกว่าเคล็ดลับอายุยาวคือ
ไม่เสือกเรื่องชาวบ้าน แต่คนบอกเคล็ดลับนี่มันเสือกทุกเรื่องเลย
ระหว่างรอ
เอาละก็แค่นี้แหละค่ะ
ก็สำหรับวันนี้
เสร็จแล้ว ทำกับข้าวไม่เคยได้ชิมให้ดูไม่เคยได้ราดข้าวกินให้ดูเลย เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวยายจะเคี่ยวให้มันเปื่อยให้ผักบุ้งมันเปื่อย อีกหน่อยหนึ่งแล้วมันจะเสียเวลานานงั้นก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย